คณะสงฆ์วัดเขียนเขตพระอารามหลวง มอบถุงยังชีพให้แก่ชาวบ้าน เพื่อส่งแรงใจสู้ภัยโควิด สิบเก้า สนองพระดำริ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกอย่างต่อเนื่อง สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย ได้จัดพิธีมอบรางวัลโครงการปฏิบัติธรรมประจำไตรมาสหนึ่ง ให้แก่สมาชิกสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษ ได้จัดงานบุญวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก และพิธีจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชา พร้อมทั้งได้ถ่ายทอดสดให้คณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายลอนดอน ได้ร่วมพิธีอยู่ที่บ้านผ่านระบบออนไลน์ ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ กลับมาติดตามรับชม Boon News นะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันอัฐมีบูชานะครับ แรม แปด ค่ำเดือน หก ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ได้ทาง จี บี เอ็น นะครับ Global Buddhist Network รวมไปถึงสามารถรับชม Boon News ย้อนหลังได้ครับ ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ครับ เช่นเคยครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ รวมไปถึงกด See First นะครับวันนี้ครับเรามีข่าวสารงานบุญนะครับในแวดวงพระพุทธศาสนาทั้งในและต่างประเทศ ข่าวสารงานบุญภายในองค์กรนะครับมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยครับ โดยข่าวแรกครับเราจะไปร่วมอนุโมทนาบุญกันนะครับในจังหวัดปทุมธานี โดยทางคณะสงฆ์วัดเขียนเขตพระอารามหลวงนะครับได้ร่วมกันนะครับมอบถุงยังชีพให้แก่ชาวบ้าน เพื่อส่งแรงใจต้านภัยโควิด สิบเก้า สนองพระดำรินะครับของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกอย่างตลอดต่อเนื่องครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมา พระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี เจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง เป็นประธานสงฆ์ในพิธีมอบถุงยังชีพให้แก่ชาวบ้าน พร้อมทั้งได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชกิติเมธี รองเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง พระมหาชิต ฐานชิโต ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอธัญบุรีและคณะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ได้ลงพื้นที่ชุมชนโดยรอบวัดเขียนเขตพระอารามหลวง ดำเนินงานโครงการมอบทานมอบธรรม ด้วยการส่งมอบถุงยังชีพเป็นทาน เพื่อเป็นการส่งแรงใจด้วยความห่วงใย เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบความยากลำบาก ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สนองตามพระดำริ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายกและขับเคลื่อนภารกิจคณะสงฆ์ด้านการสาธารณสงเคราะห์อย่างต่อเนื่องเป็นครั้งที่สอง อีกจำนวน สองร้อย ชุด โดยถุงยังชีพแต่ละชุดประกอบด้วยข้าวสารน้ำหนัก ห้า กิโลกรัม ปลากระป๋องจำนวน สิบ กระป๋อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจำนวน หก ห่อ น้ำมันพืชขนาดบรรจุ หนึ่ง ลิตร และน้ำดื่มจำนวน สอง ขวด โดยชาวบ้านต่างรู้สึกปลาบปลื้มใจในความเมตตาของพระเดชพระคุณพระธรรมรัตนาภรณ์เป็นอย่างยิ่ง ซึ่งท่านเป็นที่พึ่งให้แก่ชาวบ้านในยามเดือดร้อน นอกจากท่านจะมอบถุงยังชีพแล้ว ยังได้พูดคุยเพื่อให้กำลังใจ และมอบปัจจัยส่วนตัวให้แก่ผู้ป่วยติดเตียงที่ชราภาพอีกด้วยครับ
ชาวบ้านลำบากคือว่าออกไปไหนก็ไม่ได้ ทีนี้ป้าว่ามีพระผู้ใจบุญได้ประทานถุงยังชีพให้ชาวบ้านก็ดีใจมากเลย ดีใจจนไม่รู้จะพูดว่ายังไงถูกค่ะจนน้ำตาไหลเลยค่ะ หลวงพ่อท่านเจ้าคณะจังหวัดปทุมธานี จงเจริญเจริญค่ะ ที่ว่าได้เผื่อแผ่เมตตาบารมี แก่ชุมชนชาวบ้านซอยกุศลธรรมคี ที่ได้อดอยากกันมา เป็นเวลาที่ติดโควิดมานานค่ะ ขอให้ท่านจงมีความสุขความเจริญนะคะ อย่าได้เจ็บอย่าได้ป่วย อย่าได้ไข้เป็นที่พึ่งของพี่น้องปวงชนอย่างนี้ทั่วไปค่ะ ศาสนาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะได้เป็นที่พึ่งต่อไปค่ะ วัดเขียนเขตค่ะ ขอให้เป็นวัดที่ยืนอยู่ยาวนาน เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของลูกศิษย์ลูกหลานมานานต่อไปอีกต่อไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางเผาสืบมาค่ะ เป็นอสม ซอยกุศลสามัคคีค่ะ ก็ชาวบ้านเดือดร้อน ก็ได้รับของได้รับ เกียรติจากหลวงพ่อวัดเขียนเขต เอาของมาแจกก็ดีใจ รู้สึกว่ารู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะ หลวงพ่อไม่ทิ้ง ประชาชนค่ะ ก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับชุมชน ก็ดีใจค่ะที่ได้รับของจากหลวงพ่อค่ะ หลวงพ่อทำโครงการดีๆ อย่างนี้ก็อยากให้มีดีๆ อย่างนี้ตลอดไปค่ะอ๋ออยากบอกหลวงพ่อว่าให้หลวงพ่อมีอายุยืนยาวเคารพหลวงพ่อมากๆค่ะ หลวงพ่อมีจิตเมตตาไม่ทิ้งประชาชน มอบถุงยังชีพให้ประชาชนก็ขอบคุณหลวงพ่อมากๆค่ะ
สำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายนะครับได้มอบรางวัลโครงการปฏิบัติธรรมประจำไตรมาสหนึ่งให้แก่สมาชิกสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายครับ สำหรับการมอบรางวัลโครงการปฏิบัติธรรมให้แก่สมาชิกสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกายประกอบด้วยพระภิกษุ อุบาสก และอุบาสิกา จัดขึ้นณห้องประชุมอาคารสามชั้นหกอาคารหนึ่งร้อยปีคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง โดยพระอาจารย์จิรพัฒน์กิติพัทโทผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรมอบรางวัลโดยแบ่งเป็นรางวัลผู้ที่นั่งสมาธิสองชั่วโมงทุกวันและเข้าเทวสภาผ่านเกณฑ์ไตรมาสหนึ่งมีสามรางวัลรางวัลนั่งสมาธิสองชั่วโมงเข้าเทวสภาผ่านเกณฑ์ไตรมาสหนึ่งมีแปดรางวัลและรางวัลเฉพาะนั่งสมาธิสองชั่วโมงต่อวัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสหนึ่งมีสามรางวัล และในโอกาสนี้พระครูสมุสนิทวงศ์วุฒิวังโส ผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกาย ได้กล่าวให้โอวาทผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ โดยมีใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า ขอให้ทุกคนได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรม ตามคำสอนของครูบาอาจารย์ให้ดี เพราะการที่เราได้ตั้งใจทำความดีเช่นนี้ นับว่าเป็นสิ่งที่น่ายินดี ถือว่าเป็นภารกิจหลัก ควรทำให้เป็นกิจวัตรสม่ำเสมอ เพื่อจะได้มีที่พึ่ง คือพระรัตนตรัยที่เป็นความสุขภายในตัว คุณผู้ชมครับจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะครับ นอกจากเราจะทำร่างกายของเราให้แข็งแกร่ง ทำจิตใจของเราให้แข็งแรง ด้วยธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ในวันนี้ครับช่วงเวียนนั่งสวด เรามีหลักวิชา หนึ่ง สอง สาม ครับ นั่นก็คือการเวียนพระทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ พระมหาเจดีย์ พระพุทธเจ้าล้านพระองค์เป็นจำนวนหนึ่งรอบนะครับ สอง คือการนั่งสมาธิให้ครบจำนวน สอง ชั่วโมง และ สาม ครับ คือการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจำนวนทั้งสิ้น สาม จบ เช่นเดียวกับบุคลากรและรวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของวัดพระธรรมกายนะครับ ที่ได้มีการเวียนนั่งสวดตามหลักวิชา หนึ่ง สอง สาม และที่สำคัญนะครับ เราได้ปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขอย่างถูกต้อง มีจุดคัดกรองนะครับ รวมไปถึงการสวมใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ จะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมได้ในช่วงเวียนนั่งสวดครับ
ชื่ออุบาสิกาทัศนีโพธิจันทจินดาค่ะ เป็นอุบาสิการุ่นที่ สิบเอ็ด ค่ะ สำนักกัลยาณมิตรสากลกองนครหลวงสิบ เราเนี่ยให้เวลากับหลายสิ่งหลายอย่างรอบตัวเรามามากเพียงพอแล้ว นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ให้เวลากับตัวของเราเองในการทำสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ได้ให้หลักวิชาไว้ว่าเราก็ต้องนั่งสมาธิมาสวดธรรมจักรแล้วก็เวียนประทักษิณที่มหาธรรมกายเจดีย์ซึ่งถ้าใครทำทุกวันนี้แล้วก็จะรู้สึกว่าทั้ง ร่างกายและจิตใจของเราเนี่ยรู้สึกดีขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะ ปลื้มมากเลยนะคะ เพราะว่าพอพวกเราทำกันเป็นหมู่คณะมันเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าสันติภาพภายนอกเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นจากสันติสุขภายใน สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้ก็คือการสร้างสันติสุขให้เกิดขึ้นในภายในของเราเองค่ะ สำนักกัลยาณมิตรสากลนะคะ มีความตั้งใจอย่างอย่างยิ่งเลยนะคะ ปกติแล้วเรามาสวดกันทุกวันค่ะ แต่ว่าที่เรามารวมพลังกันก็คือทุกวันอังคารค่ะ ซึ่งทำกันมาต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานแล้ว ไม่เพียงแต่เวียนประทักษิณเท่านั้นนะคะ ก็มีการสวดธรรมจักรแล้วก็นั่งสมาธิ พร้อมเพรียงกันที่เทวสภาด้วยค่ะ วัดพระธรรมกายนี่นะคะ มีมาตรการการป้องกันความปลอดภัยในเรื่องของโควิด สิบเก้า นี่ดีมากๆเลย ไม่ว่าตั้งแต่เราเดินก้าวเข้ามาที่มหาธรรมกายเจดีย์นะคะ ทุกคนก็จะต้องมีการสแกนตรวจวัดไข้ก่อนนะคะ แล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์นะคะ ทุกจุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งสวดที่หน้ามหาธรรมกายเจดีย์หรือว่าการเดินเวียนประทักษิณเนี่ยเราจะเว้นระยะห่างนะคะ สองถึงสาม เมตรเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นสามารถมั่นใจในมาตรการความปลอดภัยของเราได้ ในขณะเดียวกันทุกๆระยะนี่นะคะ ก็จะมีพิธีกรน้องๆอาสาสมัครนะคะ ก็ยังมีการประกาศเชิญชวน แล้วก็แนะนำการปฏิบัติตัวที่เหมาะสมในการที่จะป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ ค่ะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนภายในโลกนี้นะคะเราก็สามารถที่จะ มารวมกันนะคะที่จุดจุดเดียวก็คือที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดแล้วก็ทำตามหลักวิชาของพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้ไว้นะคะก็คือ เราจะต้องไม่วิตกกังวลจนเกินไป หยาบๆเราก็ปฏิบัติตามที่สาธารณสุขบอกนะคะละเอียดละเอียดเราก็ต้องปฏิบัติธรรมแล้วก็สั่งสมบุญอยู่เป็นประจำค่ะ Don't worry be happy นะคะทุกคน
ชื่อกัลยาวัฒนริยชาตินะคะ เป็นอุบาสิการุ่นที่ สิบสอง ค่ะ หลักวิชาของหลวงพ่ออยากให้ลูกๆทุกคนเนี่ยค่ะได้สวดมนต์สวดธรรมจักรนะคะ วันหนึ่งอย่างน้อยนะคะสามจบนะคะ แล้วก็เดินเวียนประทักษิณรอบเจดีย์อย่างน้อยหนึ่งรอบ แล้วก็นั่งสมาธิอย่างน้อยสองชั่วโมงนะคะ การทำตามหลักสูตรที่ท่านได้เป็นกำหนดให้กับเราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากเลยค่ะ จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมีที่พึ่ง โดยเฉพาะที่มหาธรรมกายเจดีย์แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุด ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดดังนั้นถ้าเกิดทุกท่านมีโอกาสอยากเรียนเชิญทุกท่านได้มาสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็เวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์เพราะว่าแหล่งแห่งบุญแหล่งแห่งเนื้อนาบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดก็อยู่ที่องค์มหาธรรมกายเจดีย์แห่งนี้ค่ะ จะทำให้เรามีที่พึ่งภายในแล้วก็สามารถเป็นที่พึ่งกับคนอื่นๆได้ และที่สำคัญคือเมื่อเราสว่างในโลกก็จะสว่างได้ค่ะ และอยากเชิญชวนทุกท่านว่าทุกท่านสามารถมีความสุขได้ แม้จะช่วงวิกฤตนี้ แต่เราก็จะสามารถมีชีวิตที่มีความสุข แล้วก็เป็นที่พึ่งคนอื่นได้ ด้วยการสั่งสมบุญบารมีของเราอย่างเต็มที่ค่ะ ด้วยการนั่งสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วก็เวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ค่ะ การมาสวดธรรมจักรหรือมาเวียนประทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์แห่งนี้นะคะ เราก็ทำตามกฎที่เขากำหนดขึ้นนะคะ จากพระมหาเถรสมาคมเนี่ยค่ะ ว่าให้เราใส่แมสนะคะ ทุกครั้งที่เรามาเวียนประทักษิณหรือสวดธรรมจักรแล้วก็นั่งห่างกันสองเมตรนะคะ แล้วก็เดินเวียนประทักษิณนะเดินห่างกันถึงสามเมตรค่ะ ดังนั้นรับรองว่าปลอดภัยทุกคนที่มาสถานที่แห่งนี้นะคะ โดยเฉพาะก่อนที่เราจะเข้ามาถึงก็จะมีจุดแอลกอฮอล์ให้กับเราทุกจุดในการทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่นั่งก็จะห่างๆกันค่ะ เพื่อให้พวกเราก็ทำตามกฎของกระทรวงสาธารณสุขที่ได้กำหนดขึ้นมาอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่มาที่วัดพระธรรมกายแห่งนี้ แล้วก็ ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะคะ รับรองว่าปลอดภัยทั้งภายนอกและภายในเลยค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยนะครับได้จัดปฏิบัติธรรมเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกครับ เนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลกที่ผ่านมาณศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยคณะสงฆ์สามเณรเจ้าหน้าที่พร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญโดยได้พร้อมใจกันสวดมนต์ทำวัดเย็นและสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่งทุกรูปทุกคนต่างเปล่งเสียงสวดมนต์ด้วยความพร้อมเพรียงกันเนื่องจากเล็งเห็นว่าการสวดมนต์โดยเฉพาะบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเพราะเป็นบทสวดแรกในพระพุทธศาสนา มีบทนี้จึงทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้ดวงตาเห็นธรรม ได้บวชในพระพุทธศาสนา เป็นพระภิกษุรูปแรก มีบทนี้จึงทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สาม คือพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ มีบทนี้จึงทำให้กงล้อแห่งธรรม ขับเคลื่อนพระศาสนามาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นอกจากนี้ยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรม กลั่นกาย วาจา ใจ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำถวายวิสาขประทีป พิธีเวียนประทักษิณ และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ทั้งนี้จากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นำมาสู่มาตรการหลีกเลี่ยงการรวมกลุ่ม เพื่อหยุดความเสี่ยงในการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่เมื่อมาถึงวันวิสาขบูชา ซึ่งเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนา และเป็นวันสำคัญสากลของโลก พุทธศาสนิกชนจึงถือโอกาสเอาวันสำคัญนี้เข้าวัดปฏิบัติธรรม แต่เนื่องจากปีนี้เกิดสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า แต่ละวัดจึงได้มีการปรับรูปแบบและกิจกรรมงานบุญ เพื่อให้พุทธศาสนิกชนยังคงได้ทำบุญและปฏิบัติธรรมในวันสำคัญ โดยทางศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลย เน้นให้พุทธศาสนิกชนได้ร่วมกิจกรรมงานบุญผ่านระบบออนไลน์ ส่วนพุทธศาสนิกชนที่มาร่วมงานบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม ได้ปฏิบัติตามหลักสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด คือวัดอุณหภูมิร่างกาย ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง และนั่งห่างกัน สอง เมตรครับ คณะทำงานติดตามดำเนินงานป้องกันและควบคุมสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ได้ลงพื้นที่อำเภอคลองหลวง ตลาดไทยและตลาดอัยราในจังหวัดปทุมธานี เพื่อรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ และติดตามการดำเนินงานป้องกันสถานการณ์เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับ คณะทำงานติดตามการดำเนินงานป้องกันและควบคุมสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี โดยมีนางชมัยพร ขวัญทอง พาณิชย์จังหวัดปทุมธานี เป็นประธานคณะทำงาน พร้อมด้วยนายนิติชัย วิริยานนท์ นายอำเภอคลองหลวง และคณะ ลงพื้นที่ณตลาดไทย และตลาดอัยรา เพื่อรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ การติดตามการดำเนินงานป้องกันและควบคุมสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ของอำเภอคลองหลวง และตลาดไทย โดยคณะทำงานได้แนะนำการปฏิบัติและกำชับให้สถานประกอบการ และผู้ประกอบการปฏิบัติตามข้อกำหนดออกความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน และประกาศจังหวัดปทุมธานีโดยเคร่งครัดครับ คุณผู้ชมครับในวันนี้ Boon News มีสถิติ สิบ อันดับแรกนะครับ ทั้งในประเทศรวมไปถึงในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่ได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรถวายเป็นพุทธบูชา จะเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามรับชมได้ในช่วง Top สิบ ครับ สำหรับ สิบ อันดับในประเทศนะครับ อันดับที่หนึ่งได้แก่จังหวัดสระบุรี อันดับที่สองจังหวัดเลย อันดับที่สามจังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่สี่จังหวัดอ่างทอง อันดับที่ห้าจังหวัดสิงห์บุรี อันดับที่หกจังหวัดมหาสารคาม อันดับที่เจ็ดจังหวัดปทุมธานี อันดับที่แปดจังหวัดชลบุรี อันดับที่เก้าจังหวัดนครราชสีมา และอันดับที่สิบจังหวัดสกลนครครับ ส่วน สิบ อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่หนึ่งนครหลวงสิบสี่ อันดับที่สองนครหลวงหนึ่ง อันดับที่สามนครหลวงหก อันดับที่สี่นครหลวงเจ็ด อันดับที่ห้านครหลวงสิบหก อันดับที่หกนครหลวงสี่ อันดับที่เจ็ดนครหลวงเก้า อันดับที่แปดนครหลวงสิบสอง อันดับที่เก้านครหลวงสิบเจ็ด และอันดับที่สิบนครหลวงสิบเอ็ดครับ คุณผู้ชมครับวันนี้ Boon News มีข่าวสารงานบุญนะครับจากวัดไทยในต่างแดนมาให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญเช่นเคยครับจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมได้ในช่วง World News กับคุณธีรพัฒน์เรืองโรจน์ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกกลับมาติดตามรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกับภาพกิจกรรมงานบุญการสร้างบารมีของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดนกันอีกเช่นเคยนะครับซึ่งในวันนี้ World News ได้นำภาพกิจกรรมงานบุญของนักสร้างบารมีที่วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมงานบุญวันอาทิตย์และถวายโคมประทีปเป็นพุทธบูชามาให้ทุกท่านได้อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ โดยภายในงานคณะสงฆ์นำโดยท่านพระครูภาวนาวิเทศท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมผ่านทางออนไลน์ก่อนที่จะประกอบพิธีถวายโคมประทีปเป็นพุทธบูชาโดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรคชาพรกัลยาณมิตรไมเคิลแมกิตจากนั้นคณะสงฆ์พร้อมใจการจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่แท่นบูชานอกจากนี้ภายในงานยังได้ประกอบพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรนันทนาบุญเถลิงศักดิ์เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พิธีถวายยารักษาโรคโดยมีกัลยาณมิตรคำพั่วกัลยาณมิตรไตรคำนวรังสีเป็นประธานนำกล่าวคำถวายส่วนพิธีถวายจตุปัจจัยไทยธรรมโดยมีกัลยาณมิตรแพมมี่โรเช่เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย เป็นประธานนำกล่าวคำถวายพร้อมกันนี้นะครับตัวแทนคณะท่านเจ้าภาพแต่ละคณะก็ได้น้อมถวายไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ส่วนในภาคบ่ายท่านพระครูภาวนาวิเทศได้นำสาธุชนปฏิบัติธรรมกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส และนำอธิษฐานจิตฉลององค์พระประธานจากนั้นเป็นกิจกรรมพิเศษคือพิธีมอบใบประกาศเนื่องด้วยอุบาสิกาเพ็ญประภาเดชะได้จบการศึกษาระดับชั้นปริญญาโทปริญญาวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยนอร์ทอีสเทิร์นเมืองบอสตันประจำรัฐแมสซาชูเซตส์ประเทศสหรัฐอเมริกา หลังจากเสร็จพิธีกรรมแล้วเป็นรายการพระครูพบปะญาติโยม ฟังปกิณกะธรรมจากพระครูภาวนาวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายบอสตัน ซึ่งทุกกิจกรรมแม้ว่าจะใช้ระบบออนไลน์ แต่ทุกคนที่รับชมและร่วมกิจกรรมต่างก็ปลาบปลื้มปิติและเบิกบานใจกันทุกคนครับ ทางด้านของวัดพระธรรมกายลอนดอนประเทศอังกฤษนะครับ ก็ได้จัดกิจกรรมงานบุญวันวิสาขบูชา พิธีจุดโคมประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชา โดยผ่านระบบออนไลน์ให้ยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายลอนดอนที่ประกอบพิธีกรรมอยู่ที่บ้าน ได้ร่วมสั่งสมบุญไปพร้อมๆกันครับ สำหรับพิธีกรรมเริ่มด้วยท่านพระครูภาวนาวิริยวิเทศ เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายลอนดอนท่านประธานสงฆ์นำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีล พร้อมทั้งสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส น้อมถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในวันวิสาขบูชา จากนั้นเป็นพิธีจุดโคมวิสาขประทีป พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตโคมวิสาขประทีปและเวียนพระทักษิณรอบพุทธพระเจดีย์ มีพระบรมสารีริกธาตุเป็นองค์ประธานสามรอบ นอกจากนี้ภายในงานยังมีพิธีถวายวิสาขประทีปและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยตัวแทนของคณะกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายลอนดอน คือกัลยาณมิตรเครือวันสุขเจริญ ได้นำกล่าวคำถวายเป็นภาษาบาลีและภาษาไทย และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทเกี่ยวกับความสำคัญของวันวิสาขบูชา ซึ่งคณะกัลยาณมิตรที่ร่วมพิธีกรรมงานบุญที่บ้านทุกท่าน ต่างปลื้มปิติใจกับการสร้างบุญในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่งครับ คุณผู้ชมครับแม้ในช่วงนี้จะเป็นช่วงของ Social Distancing ทุกคนต้องรักษาระยะห่าง เพราะเป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถมาสั่งสมบุญที่วัดหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมได้ก็ตามนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือการสั่งสมบุญผ่านทางระบบออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Live หรือว่าการสั่งสมบุญผ่านทางไลน์ก็ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วให้เราทุกคนรักษาใจให้ผ่องใส และสั่งสมบุญอย่างสม่ำเสมอ จะผ่านวิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกันอย่างง่ายดายครับ ในวันนี้นะครับช่วงเวลาของ World News ได้หมดลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับและทั้งหมดนี้คือข่าว Boon News นะครับประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันอาตมีบูชานะครับแรม แปด ค่ำเดือน หก ครับ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชม Boon News ย้อนหลังได้นะครับ ตามโซเชียลมีเดียที่ปรากฏในหน้าจอขณะนี้ ส่วนการส่งข่าวสารงานบุญเช่นเคยครับ สามารถส่งได้ทาง ไลน์ แอปพลิเคชันโดยการสแกน คิว อาร์ Code และ แอดไลน์ ไอ ดี รวมไปถึงอีเมลที่ ที วี ดี เอ็ม ซี นิวส์ แอท จีเมล ดอท คอม ครับในช่วงนี้ผมรณกร อิ่มกำชัยพร้อมด้วยทีมข่าวขอลาไปก่อนนะครับ ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ